วันนี้จะพามาดูรถคันหนึ่งสุดพิเศษอีก Forza 350 New New ป้ายแดงเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอะไหล่แล้วก็สภาพรถกัน มาตามมาดูกันครับ นี่นะเจ้า Forza 350 ตัวใหม่นะ นี่คันนี้นะ สภาพป้ายแดงเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอุปกรณ์กันก่อนแล้ว นี่นะ สภาพรถนะ ตอนนี้ยังซิงๆอยู่นะ แต่ได้เปลี่ยนเบาะมาแล้ว เพราะว่าเบาะนี่คือเบาะเดิมมันสูงมาก ตอนนี้เปลี่ยนเบาะมาเป็นเบาะต่ำเดี๋ยวจะพาไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะ ว่ามีอะไรกันบ้าง มาตามนี่นะครับ ของแต่งเต็มๆอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผมมาแนะนำชิ้นแรกก่อนนะ เป็นชิวนะครับ เป็นตัวงานชิว Forza เป็นทรงกระต่ายนะ นี่นะสวยๆนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องอัปเดตด้วยการใส่ขานี่นะขามันนะเป็นขา CNC นะฮะเดี๋ยวตามมาลุ้นที่สองตามมาด้วยฟิล์มเรือนไมล์นะฮะนี่ฟิล์มกันรอยเรือนไมล์ตัวนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็มาเป็นชุดนิ้วเบรกนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นิ้วเบรกหนึ่งคู่ซ้ายขวานะครับ แล้วก็มาเป็นเซ็ตโหลดหน้านะฮะเซ็ตโหลดหน้าน้ำมันอย่างดีเลยนะครับ น้ำมันสังเคราะห์แท้100%นะฮะแล้วก็มาเป็นบูชกันสั่นนะล้อหลังเป็นสแตนเลสแท้นะครับสแตนเลส304นะครับบูชล้อหลัง Forza 300 350 ตัวนี้ต้องมีทุกคันนะถ้าไม่มีไม่ได้นะครับ ควรใส่เลยนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวรองขาตั้งข้างนะฮะตีนเป็ดตัวรองขาตั้งข้างนะตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นไอตัวรองตัวแกนนะตัวรองตัวสวมแกนนะแกนขาตั้งข้างนะครับ แล้วก็มากันดีดนะบังโคลนในนะ Forza 350เป็นงาน 5D ตัวนี้โคตรสวยเลยนะ นี่นะครับ มีน็อตแถมให้มีกาวแถมให้นะ แล้วก็มานี่เลยครับ yss ตัวนี้นะ G Sport นะครับ แล้วก็เป็นตัว Black Red ตัวนี้เป็นตัว Rebound ตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้ 8 9 พันนะ แล้วก็มีสปริงแถมให้ด้วยนะ มีใบประกันอะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ นี่ออปชั่นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะตอนนี้ก็เลยเริ่มกันแล้วนะ เดี๋ยวนี้เรามาโหลดหน้ากันก่อนเลยนะ นี่สีนี้สวยๆ นี่กำลังโหลดหน้านะครับกำลัง setting สักครู่เดี๋ยวมาตามดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจบคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวผมรีวิวอะไรกับตัวรถก่อน เดี๋ยวหลังจากทำเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูชุดนี้บอกไว้เลยหมดประมาณหมื่นกว่าบาทนะ เพราะว่าโช้คเนี่ยก็ล่อไป 8-9 พันแล้วนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถเต็มๆให้ดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมช่างแฟลตยะลาฝากติดตามด้วยสวัสดี